อันนี้พรีเซนเตอร์แรกๆของหนูเลยไหมคะหรือไง
ใช่ครับเป็นพรีเซนเตอร์ในแนวแนว cosmetic แนว beauty ถือว่าถือว่าตัวแรกเลยครับ
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
รู้สึกไงแบบว่าละครเราก็ยังไม่ on เนาะแต่ว่าเราก็มีแบบ
เออ
ใช่เป็นเกียรติมาก
ติดต่อมาละ
เปรี้ยงค่ะ
เป็นเป็นเกียรติมากจริงๆครับแล้วผมจะพยายาม โชว์สินค้าให้ดีที่สุดแล้วเราเป็นตัวแทนของสินค้าให้ดีที่สุดจริงๆทุกโอกาสที่รับผมผมปลื้มมากจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะที่คนชอบแซวว่าเป็นแก้วเป็นแสงอาบน้ำบ่อยๆอะไรเนี่ยก็ได้มีประโยชน์
นี่ไง นี่ไง มีประโยชน์ครับ work work ครับ
แสดงว่า ชมได้
ชมได
ได้ชมได้อยู่แล้วครับแล้วก็อย่าว่ากันนะถ้าเกิดผมเขินแค่นั้นแหละ
ตล้อด
อ๋อ
หล่อมากมองด้วยตาเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
เออ
ได้ได้
แบบว่า
เห็นปั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เทพสร้าง
เออ
ครับ
เบ้าหน้าฟ้าประทาน
เออเออ
ได้ครับได้หมดครับได้หมดครับ
เราเราชมมากๆเราเราเขินไหมคะบางทีแบบว่าเหมือนเขาฉีดยาเข้าใจเขาฉีดยาไหมคะ
เออ
เข้าใจเข้าใจเพิ่งเรียน
เออ หัวเยอะๆอะไรเงี้ย
ศัพท์ที่เรียนมาจากกองถ่าย
เอ
ช่างแต่งหน้าอะไรชอบชอบพูดศัพท์ศัพท์กองถ่าย
อ
อ๋อเหรอ
เออ
คำชมอะไรที่
มันซื้อมันจึ้งอ่ะ
เออหรือว่า
มันแบบโดนใจ
เออ
งงเหรอ
เออมันทัด
ลองดูดิครับ
เออเช่น
ลองดูดิ
ซึ่งมันโชกมันมัน
อันนี้เข้าใจ
เออ
อ๋อ
เข้าใจมันคือแบบช็อกใช่ไหมมันแบบ
โต๊ะโต๊ะ
โต๊ะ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 
มันช็อก
หล่อแบบหมาเห่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ get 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 get
เอ อ เออเออเออ
เออก็ได้หมดอยู่นะ
ตลก ได้หมดอยู่ได้อยู่
อยู่อยู่กองแปดเดือนรู้หมดเลย
ใช่ครบแล้วครับ
ก็คือไม่ได้ไปแสดงในเรียนรู้ภาษา
ไปเรียนรู้ภาษาไปเรียนรู้คำ
ไปเรียนรู้
ใช่
ศัพท์
ถูกต้องครับเข้าสังคมครับ
โอ้
หล่อแบบสามสิบกุมภารู้ไหมคะ
เพราะไม่มีจริง
โอ้ยเก่งมาก
ผมโตแล้ว
ตอนนี้หลอกไม่ได้แล้ว
เออ
ไม่ได้เลยก็ก็ได้อยู่แหละ
แต่แต่หลายคนก็บอกว่าแบบว่าเอมแบบ อะไรพูดเก่งขึ้น
เออ
ใช่มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นจริงๆครับเราเราเริ่ม
ค่ะ
ปลดปล่อยได้มากขึ้นได้เริ่มเคยชินกับทุกคนคือหน้าเริ่มคุ้นๆกันแล้วอ่ะ
เออ
เป็นเพื่อนกันแล้วแหละ
เออมุกมุกแพรวพราวไหมคะปล่อยมุกบ้างไหมเอ่ย
นานๆทีครับ
เออ
ไม่มีครับอย่าอย่าทำ ไม่มี
ยังยังไม่ทันมุกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ยังยังยังไม่ทัน
อ๋อ
จังหวะที่ยังยังเอออยู่
อยากหยอดเยอะมากค่ะโดนคนอื่นหยอดเยอะ
แบบแซวบ้างอยากแซวคืน
เออแบบแต้วอ่ะ
มีครับที่กองแบบแบบคนที่สนิทแล้วนะ ผมก็ยังเบลอๆอยู่แหละ
แล้วแล้วถ้าสมมติแบบว่าหนูไปแบบไปข้างนอกเราที่ไม่ได้ทำงานแล้วแบบคนเขาชอบมากแบบกรี๊ดแบบไอ้พี่เอ็มอะไรเงี้ยเรา
เออ
ชื่นชอบจริงๆผมชื่นชอบตอนตอนเจอคนที่แบบ
เรายืนพุ่ง
เออเออ
รู้จักเราแล้วประทับใจผมก็ยินดีอยู่แล้วยินดีมากเลยครับ
แล้วเราทำไงฮะเรา ตกใจหรือว่าเราก็
เออเรายืนอึ้งเลยไหมโลกหงายเลยไหม
ไม่ไม่ไม่นะก็ก็ยินดีถ่ายรูปยินดีคุยกันพูดคุยทุกอย่างผม
อ่า
open มากครับจริงๆ
แล้วแล้วเอ็มใช้ชีวิตปกติแบบเวลาอยู่ข้างนอกไม่ได้ทำงานเจอแฟนๆเดินเข้ามาทักเอ็มแบบ
อืม
เจอนะครับแต่ว่าเจอเจอส่วนใหญ่จะเจอคนที่แบบมองๆแล้วแบบใช่เปล่าวะ
เจอบ้างไหม อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ป่ะใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเห็นผมนะทักมาเลยครับมามามาพูดคุยกันเลย
เออไม่กลัวใช่ไหมลูกไม่กลัว
ถนัดแบบนี้มากกว่า ไม่คุณกลัวไหม
เอา
ไม่กลัวนะไม่กลัวไม่กลัว
ไม่ขึ้นอยู่ว่าเอ็มทำอะไรอยู่ไงบางคนก็แบบเอ๊ะทำธุระตัวหรือเปล่า
อ่าเข้าใจเข้าใจก็ตามสถานการณ์นะครับทุกคน
แล้วแล้วจริงๆทำไงให้ไม่ได้หล่อแบบ
เออ สวดมนต์ไหม
ไม่ไม่ไม่สวดนะอ๋อสวดสวดอยู่แต่ไม่ได้เกี่ยวกับนี้
อ่า
เออ
ด้วยความแต่ก็เกี่ยวนะความแบบสงบสติแบบพักผ่อนให้พอดูแลตัวเองทุกอย่างทุกทุกคนสามารถได้แหละครับสิ่งสิ่งเล็กๆอะครับที่ที่จะช่วยทำให้เรามีความสุขและ
เออ
เพิ่ม ความมั่นใจเรา
อ่ะถ้าถ้าคนชอบเอมต้องทำยังไงคะอ่ะบอก
ใช่
เออก็บอกเราเป็น
หน่อย
ฝากผลงาน
ถ้าคนอยากแซว
คนชอบเรา
เราเป็นไทยหมาเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ต้องฝากดูละครนะครับเก่งมากครับขอบคุณครับ
เออ อ่ะบอกบอกเขา
บอกเลยบอกเลย
ฝาก
ไปลูก
ฝากดูละครเรื่องแรกของผมด้วยนะครับ
ถ้าคนชอบ
ที่กำลังจะออนเร็วๆนี้กลางกลางปีนี้แหละครับ ชื่อ Nine Years of You ครับแต่ละปีที่มีเธอทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ ขอบคุณมากครับทุกคน
เออ มันมันดียังไงมันดียังไงมันดียังไง
มันเป็นเรื่องราวระหว่างสองคน
เออ
และผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้ดูตอนแรกแค่ตอนแรกผมเชื่อว่าทุกคนจะติดแน่นอน
อืม
มันเป็นละครที่เข้มข้นมากสนุกมากตลกมากดราม่ามากมันมีมันครบเครื่องจริงๆครับ
พระเอกหล่อไหมพระเอกหล่อไหม
เทปั้นไหม
ก็ใช้ได้ครับ
เราไม่ดูละครแล้วก็คือเอมก็จะชอบเขาเลย
เออ
ใช่ครับใช่มันมีบางอย่างสำหรับทุกคนครับจริงๆต้อง
อ่า
เออ
ติดตามดู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เขาบอกพระเอกหล่อมากสิ
มีตบมือให้ด้วย
เออบอกว่าเออดีพระเอกหล่อมาก
พระเอกหล่อมาก
ให้ใช้ได้อยู่
เป็นแก้วเป็นแสงเป็นแววเป็นวาว
ไปไหนครับได้ครับ
เกิดเทปได้เอาหน้าค่ะ
ครับ
อาบน้ำมาแล้วก็
วันนี้อาบน้ำกี่รอบเอ็ม
ยังไม่อาบเลยครับ
ยังไม่ได้อาบน้ำ แล้วดูคนนี้อาบ
ครับ
เอ็มบอกว่ายังไม่ได้อาบน้ำเลยวันนี้
ยังไม่อาบครับ
เหมือนคน
แล้วดูคนที่อาบ
เหมือนคนอ่ะ
ว่าน้ำกี่รอบลูก
นี่ไม่อยากหมายวันแล้วทุกวันแต่รับทุกวันมาแล้ว
ได้ครับ ได้ครับ
น้องเอข้างนี้นะ
ได้ครับ
ก่อยาเรียกเสียงดังชาโอ้โห
แต่ดูเสื้อที่เขาใส่มาด้วยก่อนที่จะแซวเขา
ขยับมานี้หน่อยลูกขยับมานี้
อ่ะเรื่องไหนบ้าง
ข้างหลังหลบเออ
เอา ยืนยืนจุดเช็ดล่างอยู่
เออขอลูก
นาย
อ่าโอเค
นายเยียพระเอกหรือผู้กำกับหล่อกว่ากันครับ
ครับ
อยู่เป็น
ขอภาพนิ่งภาพนิ่งฝั่งนี้หน่อย
ลืมแต่
จริงจริง